ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดรางวัล ฉันเป็นคนโชคดีอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันดึงดูดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าฉันถูกรางวัลอย่างแน่นอน ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ฉันเลือก ฉันซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันมีโชคลาภเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันคู่ควรกับลาภลอยและโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง วันนี้ฉันดึงดูดรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันคู่ควรกับการเสี่ยงโชค ฉันมีรายได้จากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ฉันมีพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีพลังแห่งการเสี่ยงโชค ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดี ฉันถูกรางวัลเสมอ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีเงินมากมายที่ได้รับจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นคนมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันเป็นที่หนึ่งเสมอในการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคดี ฉันมีพลังแห่งโชคลาภ ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคเรียบร้อยแล้ว ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดี ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันโชคดี ฉันโชคดี ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันดึงดูดโชคลาภ ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดีเสมอ ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัล ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อ ถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดรางวัล ฉันเป็นคนโชคดีอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันดึงดูดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าฉันถูกรางวัลอย่างแน่นอน ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ฉันเลือก ฉันซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันมีโชคลาภเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันคู่ควรกับลาภลอย และโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง วันนี้ฉันดึงดูดรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันคู่ควรกับการเสี่ยงโชค ฉันมีรายได้จากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ฉันมีพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีพลังแห่งการเสี่ยงโชค ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดี ฉันถูกรางวัลเสมอ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีเงินมากมายที่ได้รับจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นคนมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันเป็นที่หนึ่งเสมอในการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคดี ฉันมีพลังแห่งโชคลาภ ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคเรียบร้อยแล้ว ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดี ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันโชคดี ฉันโชคดี ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันดึงดูดโชคลาภ ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดีเสมอ ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัล ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดรางวัล ฉันเป็นคนโชคดีอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันดึงดูดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าฉันถูกรางวัลอย่างแน่นอน ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ฉันเลือก ฉันซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉันมีโชคลาภเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันคู่ควรกับลาภลอยและโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง วันนี้ฉันดึงดูดรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันคู่ควรกับการเสี่ยงโชค ฉันมีรายได้จากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ฉันมีพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีพลังแห่งการเสี่ยงโชค ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันเป็นคนโชคดี ฉันถูกรางวัลเสมอ ฉันดึงดูดโชคลาภทุกครั้งที่ฉันซื้อ ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีเงินมากมายที่ได้รับจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคลาภตลอดเวลา ฉันเป็นคนมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ฉันเป็นที่หนึ่งเสมอในการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดโชคดี ฉันมีพลังแห่งโชคลาภ ฉันถูกรางวัลทุกครั้งที่ฉันเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคเรียบร้อยแล้ว ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดี ฉันได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ฉันโชคดี ฉันโชคดี ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันดึงดูดโชคลาภ ฉันดึงดูดโชคดี ฉันโชคดีเสมอ ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัล ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อถูกรางวัลทุกใบ ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินจากการขึ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีจากการเสี่ยงโชค ฉันดึงดูดรางวัล ฉันเป็นคนโชคดีอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ